สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทั้งคนชมคนเก่าและคนใหม่นะ ทั้งคนชอบและคนด่านะ เออปะปนกันไปแล้ว พามาชมอ่าตัว แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ครับผม จัดชุดเทอร์โบถอนคันเร่งดัง ก็ลูกค้าระบุสเปคมาว่าอยากให้แบบอตอบสนองเร็วๆหน่อย ผมก็แนะนำเป็นชุดชุดนี้ดีกว่า เริ่มต้นเริ่มต้น ชุดนี้มัน ตอบสนองเร็วหน่อยครับผม ส่วนอัตราการกินน้ำมันก็จะต่างจากเดิมอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่ภาพรวมเขาก็บอกว่า แรงได้ งานได้เยอะ เรื่องน้ำมันก็ไม่ซีเรียสเขาว่าอย่างนี้ ลองไถพรวนดูนะ เพราะว่าเขาว่าคันนี้มันเวลาเจอลมๆแล้วกำลังมันตก มาอยู่กันที่อำเภอ ปรางกูจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม อ่ะขอโชว์สเต็ปดันหน่อย นี่ก็ดินมันเปียกเนาะดินมันชื้น อ๋อตรงนี้จะลมแล้วจะลงแล้วรถ ดินมันชื้นนิดหน่อยครับตรงนี้ ก็ถ้าใครอยากใส่ชุดเทอร์โบนี่ก็อันดับแรกก็อยากให้ประเมิน รถตัวเองก่อน เครื่องสมบูรณ์ เครื่องสมบูรณ์ฝาสูบสมบูรณ์ใส่ได้ชุดนี้ เครื่องไม่สมบูรณ์ฝาสูบไม่สมบูรณ์มีความร้อน ไม่แนะนำ
เปลี่ยนแปลงเพิ่นว่ามันประหยัดน้ำมันนะมันประหยัดจริงหรือประหยัดแต่ว่ารถบ่ทันได้อัพ
ชม แอล สี่ เจ็ด ครับชุดเทอร์โบถอนคันเร่งดังนะฮะ เดี๋ยวจะลองให้ขายแบบไฮสามไฮสามดูนะผ่านก็ยังไม่ปรับ อ่ะก็มาชมกันต่อครับ แอล สี่ เจ็ด ดินก็เพิ่งฝนตกไปหมาดๆ ลองไฮสามดูดินชุ่มๆ แต่เป็นดินแห้งในไฮสามได้เปรียบนะ พวกอ่าถ้าอยากได้ไฮสามแบบเต็มเต็มเท้ามันต้องแบบอ่าตัวท็อปท็อปหน่อย อัพใบหน้ากันรุนซิ่งพวกนี้หน่อย ไฮสามได้แต่ก็อย่างว่าราคามันแพงครับยกเว้นบางคนที่เขาสู้ไหว ไปฮะ ก็สเปคลูกค้าขอแค่ ลมๆไปดีกว่าเดิม ก็พอ ว่าปัญหารถเราหลักๆก็เจอพวกดินชื้นดินเปียกนี่แหละที่เป็นปัญหาหลายๆคนอยู่ มาเนี้ย ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ทุกอย่างมันอยู่ที่คุณเลือกหรอกครับ ว่าคุณอยากได้แบบไหนงบประมาณคุณเท่าไหร่ผมก็ทำตามงบส่วนใหญ่ โอเคครับประมาณนี้ชุดเทอร์โบถอนคันเร่งดังครับติดต่อเข้ามาได้ครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด เก้า สี่ สาม เก้า สี่ ครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณครับ